นะครับ พร้อมนะครับได้ยินคำว่าพร้อม ยกเข่าขึ้นมานะครับนี่คือในท่าที่พร้อมนะครับ เริ่มเริ่มก็ดันลงไปนะครับให้หน้าอกแตะนะครับดันลงไปนะครับแล้วครูจะนับคะแนนนะครับนับครั้งให้นะครับดันลงไปให้สุดนะครับสุด สุดนี้หน้าอกแตะนะครับ ขึ้นมาสุดแขนอย่าตึงนะครับ แขนอย่าตึงพยายามขึ้นทั้งลำตัวนะครับ พยายามขึ้นทั้งลำตัวนะครับอย่ายิกยิกแบบนี้นะครับยิกยิกแบบนี้ ผมไม่นับนะครับได้แค่ครั้งเดียวแค่นั้นแหละนะครับจำเอาไว้ นะครับ นั่นคือท่าปฏิบัติท่าที่ถูกต้องนะครับสามารถผ่อนคลายได้โกงตัว นะครับได้แต่เวลายังเดินนะครับ โกงตัวได้นะครับ มือยกขึ้นมาสะบัดนะครับข้างใดข้างหนึ่งนะครับอีกข้างต้องติดพื้นนะครับสลับได้แต่อีกข้างต้องติดพื้น นะครับรับทราบนี่คือท่าที่ถูกต้องนะครับ ต่อไปท่าที่ไม่ถูกต้องนะครับที่จะไม่นับคะแนนให้ นะครับ ลงข้างเดียว นะครับลงข้างเดียวไม่นับให้ นะครับ ลงแล้วขึ้นแบบทีละข้างเหมือนกับมูเรือนี่ก็ไม่นับให้ นะครับจำเอาไว้นะครับ ต่อไปนะครับ ท่าที่สิ้นสุดนะครับท่าที่สิ้นสุด ดันลงไปแล้วแช่เกินสี่วิ นะครับ ไม่ทำให้นะครับถือว่าสิ้นสุดการปฏิบัติด้วยนะครับ ดันลงไปนะครับเข่าข้างใดข้างหนึ่งถึงพื้นนะครับสิ้นสุดการปฏิบัตินะครับ ถือว่าเราทำได้แค่นั้นนะครับ ผ่อนคลายลืมตัวเอาเข่าแตะพื้น นะครับก็สิ้นสุดการปฏิบัตินะครับ ถือว่าเราทำได้แค่นั้นนะครับ ดันเนี่ยนะครับตัวถึงพื้น หรือหน้าขาถึงพื้นเมื่อไหร่เข่าถึงพื้นเมื่อไหร่ ถือว่าสิ้นสุดนะครับ จบไม่ใครสงสัยจะถาม มีไหม